เสียงภายในคืออะไร ไม่ว่าเสียงในใจของคุณจะดังและชัดเจนหรือเป็นเพียงเสียงกระซิบ การฟังอาจเป็นแนวทางที่ดีเมื่อคุณต้องการมากที่สุด คุณสามารถนึกถึงเสียงภายในของคุณ เกือบจะเหมือนกับตัวตนที่สูงสุดของคุณ มันเป็นส่วนที่ชาญฉลาดในตัวคุณ ที่สามารถลอยอยู่เหนือรายละเอียดของช่วงเวลา อารมณ์ของคุณ และอารมณ์ของผู้อื่น เพื่อให้ได้มุมมองที่เป็นกลางและเป็นกลางมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ ไม่ว่าเสียงภายในของคุณจะตอบสนองต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สะท้อนประสบการณ์ในอดีต หรือช่วยแนะนำคุณในอนาคต ไม่ว่ายังไงเสียงภายในก็คือเสียงแห่งความเป็นจริง เสียงแห่งความเป็นจริงอันเป็นเอกลักษณ์ของเราที่มาจากภายใน กล่าวง่ายๆคือเสียงภายในของเราคือความฉลาดโดยกำเนิดของเรา และเมื่อเราฟังเราจะหันเข้าไปข้างใน เพื่อฟังว่าร่างกายและจิตวิญญาณของเราพูดอะไรก่อนที่จะมองหาทิศทางจากโลกภายนอกตัวเรา เสียงภายในกับสัญชาตญาณ หากคุณคุ้นเคยกับแนวคิดของสัญชาตญาณ คุณอาจสงสัยว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างสัญชาตญาณและเสียงภายในของคุณ พวกเขาเป็นทั้งเสียงแห่งความเข้าใจ และเป็นเนื้อหาที่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามเสียงภายในของเราอาจให้ความรู้สึกที่เป็นจริงมากกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเสียงภายในนั้นสามารถใช้ได้ทุกเวลา ในขณะที่การเข้าถึงสัญชาตญาณต้องอาศัยการฝึกฝน การได้ยินคำแนะนำที่หยั่งรู้โดยสัญชาตญาณเป็นเสียงที่อ่อนโยนในใจคุณ เห็นคำแนะนำโดยสัญชาตญาณเป็นภาพในใจคุณ เรียกว่าตาทิพย์ การรู้คำแนะนำโดยสัญชาตญาณเป็นความคิดที่ก้าวหน้า หรือการดาวน์โหลดทางจิต เรียกว่าผู้มีญาณทิพย์ หรือรู้สึกถึงการนำทางโดยสัญชาตญาณเป็นความรู้สึกทางร่างกายอารมณ์หรือพลังงาน ไม่ว่าสัญชาตญาณจะพูดกับคุณอย่างไร โดยพื้นฐานแล้วเสียงภายในของคุณคือการรับรู้ แยกแยะกลั่นกรองและสื่อสารข้อมูลล่วงหน้าที่คุณต้องการ ทำไมคุณควรฝึกฟังเสียงภายใน ในทุกสิ่งที่คุณทำ การปล่อยให้เสียงภายในนำทางคุณสามารถช่วยให้คุณแสดงตัวตนในแบบที่ดีที่สุดได้ มันจะช่วยให้คุณแยกแยะภูมิปัญญาการนำทาง และการชี้นำของคุณได้อย่างเต็มที่ และไม่มีอะไรที่ทรงพลังหรือทรงพลังไปมากกว่า การเชื่อมั่นในตัวเองและทำตามความจริงของคุณอย่างมั่นใจ 10 วิธีปฏิบัติเพื่อติดต่อกับเสียงภายในของคุณ หากเสียงภายในทั้งหมดเป็นสิ่งใหม่สำหรับคุณ คุณอาจรู้สึกยากที่จะเข้าถึงมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีความต้องการจากภายนอกมากมายสำหรับเวลาและความสนใจของคุณ 1. สร้างพื้นที่ในชีวิตและตารางเวลาของคุณ เมื่อคุณเร่งรีบในแต่ละวันจิตใจก็วิ่งเร็วเช่นกัน ดังนั้นให้แน่ใจว่าคุณให้เวลาตัวเองได้ช้าลง วิธีที่ดีที่สุดในการเข้าถึงเสียงภายในของคุณ คือการสร้างพื้นที่ระหว่างความคิดของคุณมากขึ้น เพื่อให้สัญชาตญาณของคุณสามารถสื่อความหมายได้ 2. ฝึกการฟังอย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างกระตือรือร้นเกี่ยวกับการปลดปล่อยการตัดสินใจและแรงกระตุ้นในการตอบสนอง เมื่อมีคนอื่นพูด โดยปรับให้เข้ากับสิ่งที่พวกเขากำลังพูดอย่างเต็มที่ เมื่อเราฝึกฟังผู้อื่น เราจะพัฒนาความสามารถในการฟังตนเอง และนี่คือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังเสียงภายในของคุณ และรับแนวทางที่ต้องการ 3. อย่าละเลยการดูแลตัวเอง แนวทางปฏิบัติในการดูแลตัวเองของคุณมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อความสามารถในการเข้าถึงเสียงภายในของคุณ เล่นเกมดูแลตัวเองง่ายๆ และคุณจะทึ่งกับข้อมูลที่คุณได้รับจากเสียงภายในของคุณ 4. ลองจดบันทึกในตอนเช้า เป็นการฝึกจดบันทึกเขียนด้วยลายมือทุกเช้าซึ่งเป็นกระแสของจิตสำนึก เขียนอะไรก็ได้ที่อยู่ในใจเพื่อไปต่อ เสียงภายในของคุณจะได้เผยทิศทางที่ชัดเจนแบบเป็นรูปธรรม 5. พัฒนาขอบเขต ขอบเขตที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งจำเป็นในหลายๆด้านในชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราพยายามเข้าถึงเสียงภายในของเรา ไม่มีอะไรจะแทนที่ความรู้ภายในของคุณได้ มากไปกว่าการปล่อยให้ความคิด ความต้องการ ความปรารถนาและอำนาจของคนอื่น มาแทนที่ความคิดของคุณเอง ดังนั้น เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ตรวจสอบกับตัวเองก่อนที่จะตอบว่าใช่กับสิ่งใด และเรียนรู้ที่จะไว้วางใจตัวเอง 6. เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสัญชาตญาณ เราทุกคนต่างมีสัมผัสที่ 6 เสียงภายใน หรือระดับของสัญชาตญาณที่รอการสัมผัส แต่หลายครั้งที่ขัดขวางไม่ให้เราเพิ่มศักยภาพการหยั่งรู้ของเราให้ได้สูงสุด นี่คือการที่เรามีความรู้เรื่องสัมผัสที่ 6 ไม่เพียงพอ เพียงแค่ศึกษาสัญชาตญาณของคุณ สามารถปลุกและเสริมสร้างเสียงภายในของคุณ การทำความเข้าใจว่าสัญชาตญาณของคุณพูดกับคุณอย่างไร คุณจะเพิ่มศักยภาพในการรับข้อมูล และที่สำคัญมากกว่านั้น คุณต้องปรับตัวเองให้เข้าใจวิธีการนำทางที่ไม่เหมือนใครของคุณ 7 อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับช่วงเวลาแห่งความเข้าใจที่หายวับไป แม้ในความเป็นจริงก็มองข้ามได้ง่าย พวกเขาเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน รู้อย่างเงียบๆ และระบบนำทางที่อ่อนโยน พวกเขาจะไม่แทนที่ตัวเลือกของคุณ คุณต้องเลือกพวกเขา เป็นเรื่องง่ายที่จะปัดเป่าช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัว คลื่นแห่งความขนลุก หรือความฝันที่แปลกประหลาด แต่ยิ่งเราเรียนรู้ที่จะให้ความสนใจในกรณีเหล่านั้นมากเท่าไหร่ เราก็มีวิจารณญาณและเข้าใจพวกเขามากขึ้นเท่านั้น 8 ใส่ใจสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณ หากคุณต้องการเข้าถึงความรู้ที่สูงขึ้น คุณต้องแน่ใจว่าความต้องการพื้นฐานของคุณได้รับการดูแลด้วยเช่นกัน รับการสนับสนุนทางอารมณ์ที่คุณต้องการจากคนที่คุณรัก นอกจากนี้การรักษาความสมดุลในร่างกายของคุณให้มากขึ้น ด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารเสริม และการออกกำลังกายในระดับปานกลาง สามารถช่วยให้คุณรู้สึกสมดุลทางอารมณ์มากขึ้น เมื่อระบบของคุณสมดุลจะสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างเสียงภายในและปฏิกิริยาทางอารมณ์ได้ง่ายขึ้น 9 ใช้เวลาปลอดเทคโนโลยีเพียงลำพัง ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่ในความเงียบโดยไม่มีสิ่งรบกวนใดๆ โดยเฉพาะโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หรือทีวี คุณสามารถลองทำสมาธิได้ หรือจะแค่บอกว่าอยู่คนเดียวเงียบๆก็เพียงพอแล้ว อย่าพยายามบังคับเสียงภายในของคุณให้พูดกับคุณ สร้างเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการฟังภายในอย่างลึกซึ้ง เวลาเงียบๆคนเดียว 10 ฝึกฝนการอยู่ในสถานะที่ลื่นไหล และสุดท้ายให้หาโปรเจกต์ที่ทำให้คุณเข้าสู่สถานะโฟลว์หรือลื่นไหล สถานะของการหมกมุ่นอยู่กับงานที่คุณกำลังทำ หรืออยู่กับงานที่ทำอยู่จนคุณลืมเวลา การอยู่ในกระแสทำให้รู้สึกเป็นอิสระ และได้รับการบำบัดอย่างเหลือเชื่อ และยังช่วยให้คุณมีพื้นที่ทางจิตใจที่จำเป็นสำหรับเสียงภายในของคุณที่จะผ่านเข้ามา อะไรก็ตามที่ช่วยให้คุณติดต่อกับเสียงภายในของคุณได้ จงทำมันและทำบ่อยๆ อาจดูเหมือนว่าง่ายกว่าที่จะมองหาคำตอบจากภายนอก แต่ด้วยความอดทน ความไว้วางใจ และทักษะการฟังที่ดี คุณจะสามารถปรับเสียงภายในของคุณเพื่อเป็นแนวทางในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด